หนามแห่งคามอ นักดาบไร้คู่ปรับ หัวหน้าจอมโจรผู้ถูกมองข้าม Locke Lamora สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้ว ซึ่ง Zombie Book Review วันนี้ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้แนะนำมหากาพย์แฟนตาซีที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงให้คนอ่านได้รู้จักค่ะ ที่บอกว่าไม่ควรพลาด ก็เพราะหนังสือเล่มนี้ทั้งเข้มข้นแล้วก็บีบคั้นหัวใจ ถึงจะหนากว่า ห้าร้อย หน้า แต่รับประกันความสนุก แทบจะไม่มีช่วงเอื่อยเลยค่ะ หนังสือเล่มที่ว่านี้ก็คือ คำลวงของล็อกลาโมรา เล่มแรกของซีรีส์ สุภาพบุรุษโจรนั่นเองค่ะ ในเล่มนี้ผู้อ่านจะพาเราไปรู้จักกับเด็กหนุ่มกำพร้าที่ชื่อล็อกลาโมรา ผู้ซึ่งโตมากับนักปล้นขโมย ฉากหน้าเขาเป็นเพียงหัวหน้ากลุ่มโจรเล็กๆ จากนับร้อยกลุ่มในนครคามอค่ะ กลุ่มของเขาไม่มีอะไรโดดเด่น ดูเหมือนจะเป็นชนชั้นต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเสียด้วยซ้ำ แต่เบื้องหลังแล้วนั้น ใครจะไปคิดว่าล็อกลาโมราเป็นจอมโจรเจ้าของฉายา หนามแห่งคามอ ผู้ซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นนักดาบไร้คู่ปรับ จอมโจรที่ขุนนางทั้งคามอไม่อยากตกเป็นเป้า ด้วยความฉลาดเป็นกรด แล้วก็หาคนรับมือด้วยยากค่ะ แต่แล้ว เงาแห่งความหายนะก็ทาบทับลงมาที่คามอค่ะ ทั้งนครตกอยู่ในอันตราย ล็อกลาโมราจำเป็นต้องใช้ทุกความสามารถที่มีเพื่อช่วยพวกพ้อง แต่ถึงอย่างนั้น แม้แต่นักดาบไร้คู่ปรับอย่างล็อกลาโมราก็เสียท่า จะต้องจ่ายข้อผิดพลาดด้วยราคาที่แสนแพงเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากใครชื่นชอบแนวเวทมนต์ไร้พลังสายกัน เล่มนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์คุณมากนักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเล่มนี้เป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบ เอาชนะกันด้วยแผนการ เป็นเรื่องที่ความจริงแล้วก็คำลวง ผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันจนยากจะแยกจาก ดังนั้น ถ้าผู้อ่านคนไหนชอบแฟนตาซีแนวแนว Game of Thrones หรือว่าไตรภาคทะเลแชตเตอร์ ที่เน้นทรยศหักหลังกันเป็นว่าเล่น คุณก็น่าจะชอบหรือว่าตกหลุมรักเล่มนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ ท้ายที่สุดก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราก็หวังว่าหนังสือที่ได้แนะนำให้คุณผู้อ่านรู้จัก จะทำให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ